สนับสนุนโดย ฮอตตาคูล สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas เมษาหน้าร้อน ร้อนๆแบบนี้เปรี้ยวปากพาหนีร้อนไปนอนเกาะล้านกันค่ะ อีกหนึ่ง destination หน้าร้อนที่กำลังมาแรงมากๆ เพราะเกาะล้านตอนนี้น้ำใสอากาศดีที่สำคัญเนี่ย คาเฟ่ร้านอาหารเก๋ๆเพียบ เตรียมบิกินี่ให้พร้อมแล้วไปเที่ยวด้วยกันค่ะ
โอ้โห
โอ้ย
เกาะล้านจ๋าเปรี้ยวปากมาแล้ว
เกาะล้านจ๋าเปรี้ยวปากมาแล้ วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้โห วันหยุดแบบนี้ครับช่วงนี้เลยเราจะพาคุณผู้ชมมาหนีร้อนมานอนเกาะล้านกัน
เย้
ยิ่งช่วงนี้มันโอ้โหมันดีมาก
ค่ะ
คือทะเลก็จะใสมากฟ้าก็ใสดูดิครับดูวิวเจ๋งมาก
โอ้ยเจ๋งมาก อยากให้คุณผู้ชมดูสีน้ำทะเลด้านหลังเรานะคะ จะบอกว่ามันไล่เฉดเนาะจากฟ้า
ครับ
turquoise น้ำเงินอ่อนเพื่อเหมือนทะเลใต้เลยจริงๆ
ครับ
และตอนนี้นะคะ เราสองคนอยู่กันที่
ครับ
Sangwan Beach Villa ค่ะต้องบอกว่าที่นี่นะคะ
ทะ น
เป็นแบบว่าที่พักโดมใสแห่งแรกบนเกาะล้านด้วย
แนะนำว่าถ้ามาเป็นครอบครัวเนี่ยไปพักที่บ้านวิลล่าโดมได้เลยโอ้โหอยู่ได้สบายเลยแล้วเดินแบบจากบ้านนะออกมาเจอหาดเลย
ค่ะ โอ้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาเป็นคู่นะคะโรแมนติกหน่อยค่ะ
ครับ
ก็เป็นมองโกเลียโดมพูลซีวิวค่ะ
อ๋อครับแต่ว่าถ้าต้องการพื้นที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็ไปพักที่คริสตัลโดมพูลซีวิวได้ครับเขาจะมีแบบเก้าอี้ฮันนีมูนอยู่ข้างหน้าด้วยชมหาดสังวาลสวยเลย
ค่ะ
โอ้โหทีมงานนี่รู้ใจผมสุดๆเลยครับผมชอบน้ำขิงฮอตต้าคูและกล่องนี้นะ love สุดเลยกินทุกวันอร่อยชื่นใจ อุ้ยโอ้โหเสียงแหลมมาเลย
เฮ้ยแบบเราแบบเล่นน้ำดำน้ำแบบสะใจมากเลยอะคุณดื่มอะไรอะไม่แบ่งเลยนะ
ฮะ อ้าวนี่ไงน้ำขิงพร้อมดื่มที่ผมกำลังดื่มอยู่นะครับคือน้ำขิงผสมน้ำผึ้งเผ็ดนิดหวานหน่อยแต่สำหรับสาวแซ่บอย่างคุณครับผมแนะนำรสขิงมะนาวครับนี่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไง
อร่อยอะมันแบบเปรี้ยวนิดเผ็ดขิงหน่อยๆเราชอบมากเลยอะ
คือนอกจากอร่อยแล้วมันยังพกพาสะดวกด้วยครับสามารถกินได้ทุกที่ทุกเวลาเลย
ซีฟู้ดบิ๊กเบิ้มพร้อมนะจ๊ะ
โอ้ยจองปูนึ่งนะ
คุณจะมาทิ้งผมกลางทางแบบนี้ไม่ได้นะคุณจอย ซีฟู้ดถาดยักษ์ยั่วยั่วจ้าโอ้โห
ซีฟู้ดหาดยักษ์ยั่วยูจ้า โอ้โหหลังจากที่เราไปทำกิจกรรมมาแล้วนะคะเราก็จะมาแบบเติมอาหารแบบเบาๆเล็กๆน้อยๆค่ะให้อิ่มท้องกันค่ะ
ฮะ คุณมันไม่ได้ดูเบาและเล็กน้อยเลยครับเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยครับถ้ามาที่ Sangwan Beach Villa ต้องสั่งอันนี้เลยครับคือ
อืม
ซีฟู้ดถาดยักษ์แล้วก็ยักษ์สมชื่อจริงๆครับมีเยอะไปหมดทั้งปูทั้งกุ้งนะครับแล้วก็มีเป็นพวกเมนูที่เป็นแบบเป็นกับข้าวด้วยปลากระพงทอดน้ำปลาปลาหมึกผัดพริกเผานอกจากนั้นก็ยังมีเฟรนช์ฟรายมีโอ้โหเยอะมากแน่นมากผลไม้นะครับรวมไปถึงอาหารแบบที่ผมชอบที่สุดอย่างหอยแมงภู่ด้วยคุณกินคุณไม่คิดจะช่วยพูดเลย
อืมคือปูแน่นแล้วแบบสดเนื้อหวานมาก
ซีฟู้ดดีไหมฮะ
อืม
โอ้โห แต่ว่าจะบอกว่าซีฟู้ดถาดยักษ์แบบนี้นะครับแต่ราคาไม่ยักษ์นะ1590เท่านั้นเอง 1,590 บาท
คือเราว่าถ้ามากันครอบครัวสี่คนยังไม่รู้หมดเลยป่ะนะเพราะมันแบบมันเยอะแบบไม่ต้องสั่งอะไรเพิ่มแล้วคือเขามีทุกสิ่งจริงๆอะ
ใช่ครับแน่นมาก
รับรองว่าคุณผู้ชมฟินแน่นอนนะคะ จะมาพักก็ได้
ครับ
หรือจะมาแค่ทานอาหารก็ได้นะคะ ที่ Sangwan Beach Villa ค่ะ วิธีการมาง่ายมากๆอยู่บนเกาะล้านนะคะมาลงที่ท่าเรือหาดตะแหวนนะคะ
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็
ครับ
เดินสะพานไม้มาแค่ 5 นาทีถึงเลยค่ะ มาสั่งแบบนี้ได้เลย
มาทานซีฟู้ดถาดยักษ์แล้วก็มาชมวิวหาดสังวาลกัน
ใช่ค่ะ
เฮ้ยคุณหอยแมงภู่ผมจองคุณ
อะไร มันเป็นของที่กินแบบแชร์กันเต๋อ
โอ้โหคุณเอาทั้งปูทั้งกุ้งอะไรไปหมดแล้วนี่คุณโอ้โห
มันจะงกได้ไงเนี่ย
แบ่งให้ก็ได้
เดี๋ยวคุณรอก่อน
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลรามคำแหง
ได้ปะ
ได้
เอาแบบยืนบ้างนะ
อ่ะ
อันนี้เราจะเอาแบบว่าหน้าแบบโปรไฟล์ 45 องศาใช่ป่ะ แล้วก็แบบเผลอๆ แล้วก็ถ่ายจังหวะที่นี่กระโปรงมันพิ้วๆอย่างนี้นะ
เดี๋ยวจอยโทษนะ
ฮะ
จอยคิดว่าเราเป็นใคร
ก็เป็นเต๋อไงตากล้องไง
เราไม่ใช่ตากล้องนี่คุณจะเอาภาพสวยอะไรขนาดนี้คือเรามาชิลมาแบบพาคุณผู้ชมมา happy ไม่ได้ว่ามาถ่ายแบบ
อ่ะให้งั้นให้คุณแนะนำคุณผู้ชมก่อนก็ได้อ่ะ
อ่ะบอกคุณผู้ชมก่อนเลยครับอยากให้คุณผู้ชมได้ enjoy กับวิวทิวทัศน์ที่เราเห็นตรงหน้านี่คือสวยงามมากชิลมากเราอยู่ที่สุขเสมอ
ค่ะ อืม
Camping นั่นเอง
โอ้ย
ซึ่งสุขเสมอ Camping เนี่ยเขาเป็นร้านอาหารด้วยแล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยที่กำลังฮอตมากที่หาดตะแหวน
ใช่คือต้องบอกว่าคือชอบ feel เขามากเลยอะเขาเป็นแบบดูแบบไม้ไม้ขาวๆเนาะสวยมาก
ครับ ครับ
แล้วอาหารที่นี่เขาเป็นยังไงคะคุณ
แน่นอนต้องเป็นซีฟู้ด
เฮ้ย
ซีฟู้ดต้องเด็ดมากคุณเตรียมมือเลยบริหารไว้เลยเดี๋ยวคุณต้องแกะกุ้งแกะปูแกะกั้งให้ผม
ก่อนที่เราจะบริหารมือนะแต่ควรจะบริหารมือด้วยการถ่ายรูปก่อนถ้าถ่ายดีเดี๋ยวแกะให้
เฮ้ย ทำไมทุกอย่างมันจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนโอเค
เร็ว อ่ะ45องศาเดี๋ยวกระบอกกำลังหิวกระบอกกำลังหิว
เฮ้ยสวยสวยสวย โอ้โห
โอ้ย
เต็มที่แน่นๆจุกๆไปเลยครับ
ค่ะ
คือถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นที่พักดูเป็นคาเฟ่สวยๆนะครับแต่ว่าเรื่องอาหารนี่เขาจัดเต็มเพราะว่าอาหารเนี่ยร้านอาหารเขาเปิดเป็นร้านอาหารมา40
ค่ะ
ปีแล้ว
โอ้โห
ก่อนจะมาเป็นที่พักเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับอร่อยแน่นอน
คือจะบอกว่าแม่ครัวนะคะก็เป็นคนแบบพื้นถิ่นเลย
ครับ
วัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็คือของท้องถิ่นเพราะฉะนั้นรับประกันความสดค่ะ
ฮะ โอ้โหเริ่มเลยไหมครับถ้าอย่างนั้น
เริ่มเลยค่ะของคุณเลยค่ะ
เริ่มที่เมนูนี้เลยครับทีเด็ดของเขานะครับกั้งทอดกระเทียม
ค่ะ อุ้ย
กั้งคือแบบทอดมากำลังดีคุณดูโอ้โหเนื้อเขา แน่นเหลือเกินมีไข่ด้วย
แล้วเราว่าไซส์ จริงเหรอเราว่าไซส์ก็กำลังดีเลยเนาะกำลังทานอ่ะ
ซอสกระเทียมเข้มข้นมากรสชาติแบบดีเลยแล้วแบบโอ้โหตัวกั้งเนื้อมันแบบอร่อยนะ
ค่ะ
มันสดนะครับมันอร่อยแต่ถ้าจะให้อร่อยถึงขั้นสุดนะครับต้องจิ้มกับซอสพริกเขียวศรีราชาเทอร์พีนเด็กสมบูรณ์ จะฟินยิ่งขึ้นครับ
คือแบบว่ากั้งเขานะคะก็ทอดแบบว่าเหมือนสุกกำลังแบบดีเลยนะแล้วน้ำคือดูก็รู้ว่าเข้มข้น
โอ้โหนี่
อุ้ย
ผมขอฉ่ำๆเลยแล้วกันผมชอบ
พอจิ้มกับซอสแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณเต๋อ
ดีเลยครับคุณจอยคือตัวซอสเนี่ยเขาใช้พริกเขียวพันธุ์ไทยครับรสชาติจะมีความแบบเผ็ดร้อนปานกลางเปรี้ยวจี๊ดแล้วก็จะได้กลิ่นความสดของพริกด้วย
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับเขาไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สี กินกับซีฟู้ดนี่คือฟินมากเข้ากันได้ดีมาก
โอ้ ย
เด็ดเลย
คุณปลาหมึกข้างหน้าน้อยใจแล้วหรือเปล่าคะ
เข้ากันได้ดีมากจริง ปลาหมึกไม่ต้องน้อยใจลูกนี่ก็เป็นทีเด็ดของเขาเหมือนกันครับเป็นเมนูท้องถิ่นของที่นี่เลย
ค่ะ
หมึกผัดน้ำดำเป็นหมึกกล้วยนะครับเขาจะใช้ผัดกับไอตัวน้ำหมึกของมันเนี่ยแหละหมึกของปลาหมึกเนี่ยนะครับผัดไปเรื่อยๆจนมันแบบค่อนข้างแห้งแล้วมันงวดเลยครับรสชาติแล้วเขาปรุงรสมารสชาติอร่อยหมึกผัดน้ำดำต้องกินกับข้าวนะคุณจอยนะ
เออ อืม
เฮ้ย
คือน้ำหมึกเขามีรสชาติแบบเฉพาะตัวอยู่แล้วอะเนาะใช่ไหม
เฮ้ยมันอร่อยมากเลยมีความแบบหวานๆมันๆครับยอมฟันดำเถอะครับอร่อย
เออ
คุ้มค่ามากทานกับข้าวดีมากครับนอกเหนือจากอันนี้ยังมีเมนูอีกเยอะแยะมากมายอันนี้ก็เป็นทีเด็ดของเขาเหมือนกันครับปลาเก๋านึ่งมะนาวที่นี่เขาจะนึ่งมะนาวมาแบบเต็มที่เลยเครื่องแบบจัดเต็มรสชาติแบบเข้มข้นอร่อยเลยครับแต่เขาเลือกได้นอกจากปลาเก๋าครับเราสามารถเปลี่ยนเป็นปลาหมึกเป็นอะไรได้เป็นอาหารซีฟู้ดนึ่งมะนาวแต่ว่ารสชาตินึ่งมะนาวเขาอร่อยอยู่แล้วครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
นี่อันนั้นก็อร่อยหอยสังซาชิมิครับ
โหยคือเขาก็มีแบบทุก feel เลยนะเป็นแบบเป็นซีฟู้ดเป็นแบบซาซิมิเป็นไทยแบบแท้ๆก็มี
อร่อยมากเลยอ่ะ
จริงหอยสังอร่อยหอยสังซาซิมิอะ
มันมีความแบบกรึบกรึบกรอบกรอบหนึบหนึบ
เนื้อมันจะหวานหวานใช่ไหม อ่ะมาถึงอาหารฝั่งจอยบ้างนะคะเมนูที่อยากแนะนำคุณผู้ชมมากๆเลยนะคะนั่นก็คือหอยโนรีผัดพริกแกง
ครับ ครับ ครับ
เออหอยโนรีนะคะที่นี่เขาเรียกว่าหอยกระจงโดง
อ๋อ
ก็คือเขาจะมีความแบบเป็นเนี่ยเขาหั่นมาเป็นแบบชิ้นๆอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบเหนียวหนึบอะแล้วผัดพริกเขาอะคือจะบอกว่าพริกเขาถึงเครื่องมากรสชาติเข้มข้นแซ่บอะ
อุ้ย ครับ เป็นเมนูแบบไทยๆหน่อย
อืมอยากให้สั่งมันอร่อยมากจริงๆแล้วก็อีกหนึ่งเมนูนะคะถ้ามาเป็นครอบครัว
ฮะ
ตกลงไม่ได้นึกไม่ออกว่าอยากทานอะไร
ยังไงดี
แนะนำเป็นซีฟู้ดเซตบีค่ะ
โอมาครบเลยนี่
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นกุ้งกั้งปูปลาหมึกหอย มีอันนี้ด้วยนะ อันนี้คือหอยพอกย่างกระเทียม
หอยพอก
ใช่แปลกมากหอยพอกอ่ะเขาจะไม่ได้หนึบเหมือนหอยแบบนี้
อ่ะฮะ
แต่ว่ารสชาติของการย่างเนยกระเทียมเขาอร่อยมากจริง
อ๋อฮะ
มันจะแบบเค็มๆมันๆหอมๆแล้วก็มาอันนี้ค่ะ
ครับ ฮะ
นั่นก็คือแป๊ะซะ
อืม
แล้วคือปลาเนี่ยเขาก็แล้วแต่ปลาประจำวันเขานะคะอย่างวันนี้เนี่ยเราเป็นแป๊ะซะปลาเก๋าเขาก็จะเอาปลาเก๋าไปทอดก่อนแล้วก็มาทำเป็นแบบแกงส้มแป๊ะซะนะคะ
ครับ ครับ อืม
คือเขาเป็นแบบอาหารไทยที่แบบถึงเครื่องแกงมากจริง
ครับ อืม
สวัสดีครับพี่จอยกับพี่เต๋อ
มาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาหารทะเลรสชาติเป็นไงบ้างครับ
อุ้ยอร่อยมากค่ะซีฟู้ดสดแล้วก็แบบว่าอาหารไทยก็คือแบบรสจัดจ้านมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อืม
ค่ะ
จริงๆอยากให้อยู่ถึงตอนเย็นมากเลยเพราะว่าบรรยากาศที่ร้านตอนเย็นดีมากครับผมพระอาทิตย์กำลังตกแล้วก็มีเสียงดนตรีของทางร้าน
ครับ ครับ อ๋อ
เฮ้ย
ครับผม
เย็นนี้อาจจะต้องแวะมาเผลอๆอาจจะนั่งชิลยาวไปถึงตอนนั้นเลยก็ได้ครับโอ้โหต้อนรับขับสู้ดีขนาดนี้ครับ
ค่ะ
น้องทีมงานครับ เพื่อความอร่อยและอรรถรสของอาหารนะครับทางเราขอมอบเครื่องปรุงเทอร์พีนตราเด็กสมบูรณ์ทั้ง8รสชาตินะครับให้กับทางร้านด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับนี่ครับ
ครับ
ให้คุณโฟกฝากร้านคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็ขอฝากร้านอาหารและที่พักของเราหน่อยนะครับสุขเสมอนะครับร้านจะเปิดช่วง8โมงนะครับถึง5โมง5โมงจะเป็นโซนด้านหน้าหาดนะครับจะเริ่มถึง5โมงถึง4ทุ่มครับผม
ครับ
ก็มากันได้นะคะรับรองว่าชิลแล้วก็อาหารอร่อยแน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณคุณโฟกนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราสองคนขอแบบนั่งชิลๆนะคะยังไงตามน้องออนค่ะไปปรึกษาเรื่องสุขภาพกับคุณหมอที่โรงพยาบาลรามคำแหงกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอช่วงนี้ค่ะออนใช้เวลานะคะในการจ้องโทรศัพท์แล้วก็จ้องจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานค่ะสักพักหนึ่งจะรู้สึกว่ามีอาการตาแห้งแล้วก็เริ่มมองอะไรพร่ามัวแบบนี้เนี่ยออนจะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ค่ะอาการที่น้องออนเป็นเนี่ยน่าจะจัดอยู่ในกลุ่มของ Computer Vision Syndrome นะคะก็คือกลุ่มอาการทางตาที่เกิดจากการใช้งานหน้าจอมากเกินไปก็จะมีอาการตาพร่าปวดตาไม่สบายตานะคะอาจจะมีอาการปวดศีรษะปวดคอหรือปวดไหล่ร่วมด้วยนะคะสาเหตุก็คืออย่างที่บอกคือใช้งานมากเกินไปอันที่2เนี่ยก็คือมีภาวะทางสายตาที่ซ่อนเร้นอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างเช่นสายตาสั้นสายตายาวหรือสายตาเอียงนะคะอันที่3ก็คือปริมาณแสงที่เราใช้หน้าจอไม่เหมาะสมมีความสว่างหรือมืดจนเกินไปแล้วก็อันสุดท้ายคือท่านั่งของการใช้งานเนี่ยไม่เหมาะสมเช่นนั่งงอนั่งห่อไหล่หรือว่ามีการก้มหรือการเงยมากเกินไปค่ะ
อืม ค่ะแบบนี้คุณหมอจะมีวิธีวินิจฉัยแล้วก็รักษายังไงได้บ้างคะ
สิ่งที่สำคัญก็คือเราควรจะต้องป้องกันนะคะโดยการที่หลักการแรกเลยคือใช้หลักการ 20 20 20 ก็คือมีการพักสายตา 20 วินาทีโดยการมองไกลๆ 20 ฟุตนะคะทุกๆการใช้งานต่อเนื่อง
อืม
20 นาทีอันต่อไปก็คือเรื่องของการแก้ไขสายตาที่ไม่ได้รับการแก้ไขปรับปริมาณแสงของหน้าจอกับสิ่งแวดล้อมให้ใกล้เคียงกันนะคะไม่มืดหรือสว่างจนเกินไปถ้านั่งเนี่ยก็ควรจะนั่งตัวตรงมีการก้มเล็กน้อยประมาณ
อืม
15-20 องศาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือใช้พิจารณาอุปกรณ์ที่มันป้องกันแสงสีฟ้าหรือ blue block เป็นการถนอมสายตาแล้วก็เราก็จะสบายตาขึ้น
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ร่วมเช็คอินโดยธัญพืชตราไร่ทิพย์
โหอยากให้คุณผู้ชมมาจริงๆนะคะ เพราะว่าเกาะล้านตอนนี้ค่ะ ต้องบอกว่าน้ำทะเลเขาใสมากๆเลยนะคะเหมือนทะเลใต้
ครับ
แล้วก็เดินทางมาไม่ไกลด้วยนะคะ อยู่แค่พัทยานี่เองค่ะ
อืม
และตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่ที่แบบหาดหลักของเกาะล้านนะคะนั่นก็คือหาดตาแหวนค่ะ
ครับ ใช่ครับจุดเด่นของหาดตาแหวนนะครับโอ้โหอย่างแรกเลยคือทรายละเอียดมาก
อืม
เดินไปนี่แบบนุ่มมากครับแล้วก็วิวทิวทัศน์โอ้โหดีมากๆเลย
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งคือนักท่องเที่ยวเขาชอบมาที่นี่มากเพราะว่าหาดเนี่ยยาวหน้าหาดยาวมากครับแล้วก็ตรงริมหาดเนี่ยก็จะมีแบบร้านอาหารมีแบบเหมือนคาเฟ่เก๋ๆชิคๆน่ารักเต็มไปหมดเลย
ค่ะ เรียกได้ว่ามานะคะตั้งแต่เช้าจนแบบว่าค่ำปาร์ตี้ต่อได้เลยค่ะ
จริงครับ
แล้วก็สำหรับใครที่ชอบความเงียบสงบขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะก็นั่งรถสองแถวไปแค่15นาทีนะคะวนไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะไปเจอหาดเทียนค่ะที่สวยงามมากๆเลย
ฮะ อืม อ๋อ ซึ่งหาดเทียนนักท่องเที่ยวก็ชอบเหมือนกัน
ใช่
ก็จะมีเนี่ยครับมีร้านอาหารมีคาเฟ่อยู่เหมือนกันตรงนั้น
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีกิจกรรมด้วย
อืม
ใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าคุณชอบหาดเทียนเพราะว่ามักจะมีฝรั่งผู้ชายหุ่นดีๆฮะจะเดินแบบเหมือนอาบแดดนู่นนี่นั่นเยอะเต็มไปหมด
คือเราว่าเต๋อน่าจะชอบบิกินี่ฝั่งโน้นมากกว่าแต่ว่าที่ชอบจริงๆนะคืออะไรรู้ป่ะ
อะไรฮะ
คือน้องห่าน
น้องห่าน
ใช่คือฝั่งโน้นนะคะเขาจะมีแบบว่าน้องห่านโชว์ตัวอยู่ที่แบบชายหาดนะคะก็จะอยู่ที่ตรงเทียนนารารีสอร์ท
เฮ้ย ครับ
นะคะเขาก็จะแบบมีโชว์ตัวเป็นรอบๆน้องจะออกมาช่วง8
อืม
โมงบ่าย 2แล้วก็5 โมงเย็น
เฮ้ย ยิด
คือจะถ่ายรูปกับน้องได้3 รอบค่ะ
เต๋อ Love Animal ห้ามพลาดแล้วดิ
อ่ะคุณต้องไปถ่ายห่านกับทะเลรับรองสวยแน่นอน
เดี๋ยวขึ้นสองแถวไปเลยดีกว่า แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ การเดินทางมาที่เกาะล้านแห่งนี้นะครับ ที่สุขเสมอ ที่ร้านอาหารสุขเสมอเนี่ยเขาจะมีบริการนะครับ เรือสปีดโบ๊ท
ค่ะ
จากฝั่งพัทยามาที่เกาะล้านด้วยนะครับสำหรับคนที่มาพัก หรือว่าจองเป็น private มาแบบพวกเราก็ได้เลย
ค่ะก็คือแป๊บเดียวเองนะมาแค่15 นาทีก็ถึงแล้ว
แป๊บเดียวใช่ครับ
และสำหรับทริปนี้นะคะต้องขอขอบคุณที่พักสวยๆริมหาดบางเสร่ค่ะอยู่พัทยานะคะที่พักสไตล์บูติกหรูริมทะเลที่มาในธีมนะคะหมู่บ้านชาวประมงที่พักนักเดินเรือบนชายหาดที่เงียบสงบและก็สวยงามค่ะ
ครับ โอ้โห โดยเฉพาะนะครับ ห้องพัก beachfront pool villa ครับ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวกระจกใสนะครับ เปิดห้องออกมาเห็นวิวทะเลแบบสวยงามสุดๆต้องไปพักให้ได้
โอ้ย นะ
เด็ดมาก
เปรี้ยวปากเสาร์หน้ามาชิลรับซัมเมอร์กับจุดไฮไลท์ต้องไปที่พัทยา เริ่มที่ดินเนอร์ชมพระอาทิตย์ตกบน rooftop สุดโรแมนติกต่อด้วยร้านอาหารพื้นบ้านลับๆ ที่ขนความสดมาทั้งทะเล ปิดท้ายไปถ่ายรูปเก๋ๆในบรรยากาศหมู่บ้านฮอบบิทพลาดไม่ได้เลยละค่ะ